สวัสดีครับทุกคนเช้าแล้วฮะ เช้านี้ก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับแต่ สิ่งที่ผมอยากให้ ทุกคนเห็นครับ ในเช้าวันนี้ ดูครับ ว้าว นี่คือวิวจากที่พักในห้องเราเลยนะข้างหน้าเนี่ย หมอกทั้งนั้นเลยเดี๋ยวผมพาไปดู ขาวไปหมดเลย นี่ ดูครับ นี่คือเห็นจาก หน้าที่พักเราเลยนะ ดูสิ โคตรชิลอ่ะ ตอนนี้ก็เวลา6 โมงครับ6 โมงเช้า แต่ก็จะมีเมฆฝนมาด้วยนะ นี่ เนี่ยฮะอันนี้ที่พักเรา ที่นี่มีทั้งหมด10 กว่าหลังนะ 10-20 หลังอะใครอยากจะมาก็ลอง ดูแล้วกันนะที่ทำคลิปไว้ครั้งที่แล้ว อ่ะมาว่ากันถึง เราบ้างนี่ดู บรรยากาศโคตรชิล <sighs> นานๆได้ออกมา สัมผัสอากาศอย่างนี้ ฟินสุดๆ โอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะฮะเดี๋ยวสักประมาณ10 โมง 11 โมงเนี่ย ก็จะเก็บของแล้วก็ ย้ายไปที่เขาค้อครับตอนนี้จองที่พักไว้ละ จองกางเต็นท์ไว้ละ ที่เขาตะเคียนโง๊ะ 360 องศาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการเดินทางไปเขาตะเคียนโง๊ะจะเป็นไงแล้วบรรยากาศที่นั่นจะเป็นไง แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะ มีมี่ อุ้ย <laughs> มีมี่เป็นไง มีมี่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  น่ารักเชียว พอจะเดินทาง ฝนตกครับเลยต้องเข้ามาหลบในร่มก่อน ก็ตอนนี้ ตรงนี้มันหยุดแล้วแต่โอ้โหมันมีเมฆอยู่ตรงนู้นอ่ะ น่าจะ ตกตลอดทางเลย สงสัยเสื้อกันฝนจะได้ใช้แล้วล่ะ <laughs> แต่ไม่อยากใช้ไงกะว่าจะไปแบบชิวๆ ก็เอาไปว่าเดี๋ยวรอฝนหยุดตกก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ต่อจากเที่ยวภูทับเบิกนะครับตอนแรกผมตั้งใจว่าจะนอนที่ภูทับเบิกอีกหนึ่งคืน แต่ว่าพอนอนคิดไปคิดมาก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราน่าจะลองไปสัมผัสบรรยากาศที่อื่นดูบ้างในเมื่อเรามาภูทับเบิกแล้วผมก็เลย search หาครับเปิดไปเจอจุดชมวิวเขาตะเคียนโง๊ะ360 องศา ดูภาพแล้วก็ผมอยากจะได้ภาพทะเลหมอกที่จุดนั้นนะฮะก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราเปลี่ยนแผนดีกว่าเราไปพักกันที่ลานกางเต็นท์เขาตะเคียนโง๊ะ เช้านี้ก็เลยเก็บข้าวเก็บของออกมาครับ เช้านี้โชคดีครับเพราะว่า อากาศดีแล้วก็แม้จะมีฝนตกลงมาบ้างนะครับแต่อากาศเย็นสบายก็เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับว่าตอนขาลงไปเนี่ยด้วยสภาพอากาศแบบนี้มีหมอกลงแล้วก็มีฝนตก เส้นทางจะเป็นยังไงแล้วจะปลอดภัยหรือว่าจะต้องเดินทางยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ
เจ้าเกียร์ DCT นี่โอ้โห ชิวๆครับ ภูทับเบิกกับ XADV นี่สบายๆเลย ตอนนี้ผมใช้โหมดแมนนวลอยู่นะก็เปลี่ยนเกียร์ลากรอบได้สบายๆ เพราะทางขากลับเนี่ยทางตรงที่จากที่พักผมเนี่ยมันขึ้นเนินลงเนินตลอดอย่างตอนนี้ก็ขึ้นเนินซะเป็นส่วนใหญ่ ก็ลากเกียร์กันไป ข้างบนเนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะเมื่อกี้ฝนตก แล้วก็แดดออกพอมาระหว่างทางเอาอีกแล้ว เมฆฝนมาอีกแล้ว แต่อากาศเย็นครับ21 องศา 20 21 เนี่ย ตอนเนี้ยที่หน้าจอมันฟ้องว่า21นะ แต่ผมว่า น่าจะต่ำกว่า21นะมือจะแข็งเลย <laughs> นี่ครับถ้าเกิดจะไปภูหินร่องกล้าก็ไปทางขวา แต่เราจะไปทางซ้าย ตรงไหนที่เขาบอก นี่เหรอศาลานี่เหรอ ที่ว่าสวยๆหน่วยทับเบิก เป็นการมาทริปเอ้ยต้องถ่ายรูปหน่อยสิ หน่วยทับเบิก มาแล้วก็ต้องขอหน่อย โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้กันสักรูปหนึ่ง
สำหรับการเดินทางกลับก็อย่างที่บอกครับว่าอากาศที่นั่นมันค่อนข้างจะแปรปรวนครับบนยอดเขา เดี๋ยวมีฝนตก เดี๋ยวมีหมอกลงหนาขับไปอีกแป๊บหนึ่งถนนก็แห้งครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยฮะเดี๋ยวจะมีหมอกมีฝนตกทำให้ถนนมันค่อนข้างจะชื้น การเดินทางลงจากเขาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังพอสมควรครับ โชคดีครับที่ใช้ XADV ฮะมันเป็นเกียร์แมนนวลแล้วก็เป็นเกียร์ DCT เราสามารถลากรอบได้และที่สำคัญครับมันมี Engine Brake ครับการเดินทางผมถ้าเกิดสังเกตดูที่ไมค์ของ XADV เนี่ยผมจะลงอยู่ที่เกียร์ 2 ครับแล้วก็ใช้ Engine Brake ครับในการค่อยๆลงไปเพราะว่า ถนนมันชื้นแล้วก็เสี่ยงต่อการที่จะลื่นล้มได้เพราะฉะนั้นการที่มีรถสมรรถนะที่ค่อนข้างสมบูรณ์เนี่ยทำให้การเดินทางนี้ง่ายมากๆเลยทีเดียวครับ
ฝนตก มีร่มให้หลบอยู่แค่นี้แหละ ก็ นี่แหละครับรถทิป มีศาลาอยู่นิดเดียวให้หลบฝนก็ต้องหลบอยู่หน้าสำนักสงฆ์ ตอนแรกว่าจะเข้าไปในสำนักสงฆ์นะแต่โหดูแล้วน่าจะเปี่ยวก็ งั้นอาศัยตรงนี้เล็กๆน้อยๆนี่แหละอยู่ไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อ อีกประมาณสัก ช่วงเกือบชั่วโมงอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยว อีกแป๊บหนึ่งแล้วกันรอฝนหยุดเดินทางกันต่อนะปะบ๊ายบาย
จากภูทับเบิกครับผมใช้ทางหลวงชนบท 2372 แล้วก็ 2278 นะครับในการมุ่งหน้าสู่เขาตะเคียนโง๊ะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมง 48 นาทีครับตามแมปที่แจ้งไว้แต่ว่าตลอดเส้นทางครับเจอฝนตกหนักจนไปต่อไม่ไหวครับสุดท้ายก็ต้องแวะที่ร้านอาหารครับเพื่อหลบฝนไปก่อน
ไม่ไหวไม่ไหวตกหนักขนาดนี้ขอพักแป๊บหนึ่งก่อนละกันโอ้โหไม่ไหวเลย
เก็บชุดกันฝนก่อน ไม่น่าจะได้ใช้ละ เพราะว่า แดดออก โอ้โห อากาศที่นี่นี่ ไม่ไหวเลย เดี๋ยวร้อน <laughs> เดี๋ยวฝน เตรียมชุดไม่ทันเลยนะ โอเคครับ ในที่สุดก็ถึงแล้วครับ จุดชมวิวเขาตะเคียนโง๊ะ เนี่ยนะ ก็จุดที่ผมพักเดี๋ยวผมพาไปดู นี่เป็นไงวิว นี่ครับ เต็นท์ที่ผมจองไว้ นี่ครับเบอร์6หลังริมนี่ อันนี้เป็นจุดที่เขาทำใหม่นะ เป็นจุดที่เขาทำใหม่ โอ้โห แต่วิวด้านหน้าดันติดต้นไม้นิดนึง ก็แต่ตอนเช้าเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมี ทะเลหมอก โอ้วิวสวยนะครับ ตรงนี้ดูดิ เดี๋ยวผมพาดู รอบๆบริเวณนี้แล้วกันนะ ทางขึ้นมาเมื่อกี้ที่ขึ้นมาเนี่ย ก็วนขึ้นมา ก็จอดรถได้เลยนะครับ นี่ก็เป็น จุดเช็คอิน จุดถ่ายรูปของเขา ตรงนี้เป็นร้านค้าสวัสดิการ แล้วก็มีห้องน้ำอะไรอยู่ที่นี่แหละ เนี่ยมีห้องน้ำ ที่นี่ รอบๆเนี่ยกางเต็นท์ได้หมดเลยนะ ใครจะเอาเต็นท์มากางหรือว่า จะ เช่าเขาก็ได้หลังละ500มี ผ้าห่ม มี ที่นอนมีหมอนให้ นี่ครับ เป็นไง นี่ อ๋อ นี่ อันนี้น้องๆเขา เอาเต็นท์มากางเอง น้องเอาเต็นท์มากางกันเองเหรอ อ๋อ เนี่ยฮะ ก็ นึกว่าคืนนี้จะเหงาซะแล้ว
ขึ้นมาโอ้โหเงียบมากเลย แต่ก็ดีนะดีละ นี่ฮะก็ในเต็นท์แต่ละเต็นท์ในแต่ละจุดนี่เขามีปลั๊กไฟให้ตรงนี้ เป็นจุดลานกางเต็นท์นะ ที่ผมมาเนี่ยก็มี รถจอดอยู่2คันแล้วก็มีมอไซค์มา เดี๋ยวผมพาไปอาหารตามสั่งก็มีหมูกระทะ ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ แล้วก็เครื่องดื่มน้ำแข็งทานอะไรของกินจิปาถะเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้ นี่ เจ๊ภาพร้านเจ๊ภาพ หมูกระทะก็สั่งได้โอ้โห360องศาจริงฝั่งที่ผมอยู่เป็นฝั่งตะวันออกจะได้วิว เขา ฝั่งนี้ จะเป็นทิศตะวันตก ซึ่งจริงนี่นะ เนี่ยมันมีD1 โอ้โห กางได้ รอบๆเนี่ย40-50 เต็นท์นะ แต่วันนี้อาจจะเป็นช่วงหน้าฝนไงก็เลยไม่ค่อยมีใครมา แต่ผมว่าก็ดีไปอีกแบบนึงนะดู private ดี นี่ฮะก็พาเดินดูรอบๆ ตะเคียนโง๊ะ โอ้โห วิว ฝั่งนี้ก็ดีนะเนี่ยพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ ดูดิ ฝั่งนี้ก็ดี ฝั่งนี้ก็จะได้เห็น วิวแนวเขาตรงนู้น ทั้งหมดเลย พระอาทิตย์ตกทางฝั่งนี้ แต่เย็นนี้เขามี มันมีเมฆฝนมันก็เลยยังไม่เห็นว่ายังไม่เห็นแดดเท่าไหร่นะมาที่นี่ ก็มุมนี้ถ้าเกิดฟ้าเปิดเนี่ยสามารถถ่ายทางช้างเผือกได้จากที่นี่ตรงนี้มี คนมากางเต็นท์ละหนึ่งหลัง นี่ครับห้องน้ำออกห้องน้ำลงไปข้างล่างเมื่อกี้นี้ ก็นี่ฮะ เป็นจุดชมวิว เขาตะเคียนโง๊ะ ก็เงียบดีฮะเงียบสงบดี ก็ถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งไม่เคยมาและเห็น รูป ก็สวยดี นึกว่าวันนี้คนจะเยอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมขอตัวไป เอาของเข้าเต็นท์ก่อนละกันแล้วเดี๋ยว เตรียมถ่ายรูปกันเดี๋ยวมาถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอเก็บ footage อะไรต่างๆแล้วกันเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวขอตัว ไปเก็บของก่อน มาถึงก็ขออาบน้ำก่อนเลย ไม่ไหว เจอทั้ง แดดทั้งฝน เปียกไปหมด มาถึงก็ ขออาบน้ำก่อนเลยนะเดี๋ยวเราลองไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง ไปสั่งอาหารไว้ก่อนนะ สั่งอาหารสำหรับเย็นนี้ ใครที่จะมาที่นี่ก็ต้อง ทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้สะดวกสบายอย่าง ที่พักที่ ภูทับเบิกนะฮะอันนี้ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม ก็มี สุขภัณฑ์ครบทุกอย่างแต่อาจจะไม่ได้สะอาดมากนะเพราะว่าเป็นห้องน้ำรวม แล้วก็ อาหารการกินก็อาจจะต้องสั่งจากข้างล่าง แล้วก็ยุงเยอะฮะ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่จะมาที่นี่ก็ให้เตรียมตัวมาให้ดีนะฮะ ส่วนผมเมื่อกี้อาบน้ำแล้วห้องน้ำก็ ผมโอเคผมรับได้ไม่มีปัญหา ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไป สั่งอาหารกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่
กินข้าวรอตอนเย็นเดี๋ยวถ่ายแสงเย็นกัน ที่นี่ใครจะมากางเต็นท์ก็ต้องเตรียมตัวดีๆนะครับ ยุงเยอะมาก พัดลมไม่มี ดีที่ยังมี ครีมทากันยุง ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ แต่อากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆครับ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงจิ้งหรีดไหม ผมว่าคืนมันเป็นบรรยากาศที่แบบธรรมชาติจริงตอนนี้เท่าที่ดูนะ ก็น่าจะมีอยู่ ไม่ถึง10คนอ่ะ มีเต็นท์อยู่1 2 3 4 5หลังเอง อาหารที่นี่ ควรทำกินเอง ถ้าเกิดจะสั่งมีคาเฟ่ แล้วก็มีร้านอาหารหมูกระทะอะไรสั่งได้ แต่พอมัน ไม่ใช่วันหยุดแบบว่าวันหยุดยาวอะไรอย่างเงี้ย บางร้านเขาก็ไม่ได้ทำขาย บางร้านที่ ขายก็ต้องสั่งขั้นต่ำ200ขึ้นไปครับ นี่ก็เลยสั่งมา200สั่งน้ำเปล่าน้ำแข็งโอ้แต่ยุงเยอะมาก หวังว่าตอนคืนคงจะไม่มียุงนะ
เจอพี่ที่เขาทำทัวร์ด้วยกัน <laughs> เจอพี่ที่เขาทำทัวร์เขาทำสายท่องเที่ยวครับ
สวัสดีครับ
ชื่อเพจอะไรนะพี่
<laughs> วิถีเป้ครับ
วิถีเป้ถ้าเกิดเรามีโอกาสเดี๋ยวอาจจะได้ออกทริปร่วมกับเพจของพี่เขานะมา
อ่า
พี่เขาเอาโดรนมาแล้วเขาให้เราสอนก็เลยสอนไปเมื่อกี้ลืมถ่ายมาถ่ายตอนจบ
ครับ ดีมากเลยเป็นคนที่มีน้ำใจมากเลยเป็นเจอสายท่องเที่ยว
ก็ <laughs> เราท่องเที่ยวเหมือนกันเราชอบถ่ายภาพ
ชอบถ่ายภาพ แล้วก็ชอบบินโดรน
ครับ
ทำคอนเทนต์ท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมครับโอ้โหดีใจมากเลยเป็นคนที่ใจดีมากเลยนะครับเนี่ย
ครับ ใช่ครับ โอเค อย่าลืมนะครับใครที่ดูอยู่ก็ไปติดตามพี่เขาได้วิถีเป้ภาพสวยๆนั่นเลย
<laughs> ได้ครับ โอ้กำลังฮะกำลังทำชอบเที่ยวครับชอบเที่ยวนะฮะแต่ติดตามคนนี้ดีกว่าใจดีมากเป็นคนที่ใจดีจริงๆไม่เคยรู้จักกันมาก่อนคล้ายๆว่าเพิ่งมาเจอหน้ากันเนาะเจอหน้าแล้วก็ทักทายกันแต่ก็เหมือนก็เราชอบแนวเดียวกัน
แนวเดียวกัน
แล้วก็แล้วเขาแบ่งปันให้ผมด้วยนะเป็นคนที่แบ่งปันด้วยชอบมากเลยขอบคุณนะครับ
ก็มีอะไรแบ่งๆกันครับผมยินดีครับ
ขอบคุณมากๆ <laughs> ได้เจอกันเรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวคืนนี้น่าจะได้มีปาร์ตี้กันนะ
อุ้ย
<laughs> เดี๋ยวรอติดตาม
<laughs> ครับผม
ขอร้องไอ้เหี้ยเลย มึงทำเหี้ยอะไรแก
ค่ำคืนนี้คงไม่ได้ปาร์ตี้แล้วล่ะครับ เพราะว่า มีปัญหากันอย่างเสียงที่ผมเอาให้เพื่อนๆได้ฟังกัน นี่นะปัญหาของการมากางเต็นท์ คือถ้าเกิดเจอลานที่ มีคุณภาพเขาก็จะจัดการกันได้ดี แต่นี่ เหมือนกับว่า เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้แข็งแรงพอ แล้วก็มาทะเลาะกัน อยู่ในลานกางเต็นท์สุดท้ายก็ยังโชคดีนะครับ ที่เขาเคลียร์กันได้ว่า ย้ายออกไปทั้งเต็นท์เลยครับ ทั้งสองคนก็ ย้ายออกไปละ ก็ คืนนี้ก็คงนั่งกันเหงาๆ เหงาๆไป ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวว่าจะกลับกรุงเทพตั้งแต่เช้าเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก่อนจะกลับถ่ายทะเลหมอกให้ดู แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปทริปนี้กันอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ทริปหน้าครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ไม่มีกิจกรรมอะไรทั้งนั้น เพราะว่าบรรยากาศไม่น่าสู้ดีครับนะ ก็โอเค งั้น ก็แยกย้ายกันเข้านอนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันตอนเช้า สวัสดีครับ ทุกคน ตอนนี้ก็ ตี 5:30 ฟ้าก็สว่างแล้ว มีหมอกอยู่ไกลๆทางนู้นครับ
นู่นเลยครับ หมอก ก็สรุปว่าแทบจะไม่ได้นอนเลย เสียง จิ้งหรีดเสียงอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตอนเช้ามาก็ นี่ฮะ กับเสียงเนี่ย กลายเป็นเนี่ยมันพัดลมมันพัดอย่างเงี้ย ทำให้ มันมีเสียง หนวกหูมากเลย แทบจะไม่ได้นอนเลยทั้งคืน ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ่ายรูปกัน นะสักพักสายๆค่อยเก็บของกลับกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงเช้า แดดอ่อนๆกำลังดีเลยอะบรรยากาศดี แต่ก็จะมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สถานที่พักที่อาจจะไม่ได้สะดวกสบาย เพราะว่ามันเป็นการกางเต็นท์นะ ที่แล้วก็ ห้องน้ำ อาจจะไม่ได้สะอาดสำหรับใครที่ชอบห้องน้ำแบบสะอาดสะอาดซะทีเดียวนะ แต่ก็พอใช้ได้ ก็พอได้ พอให้ได้ใช้บริการกันได้ อาหารการกินที่นี่ไม่มีนะฮะ ต้องสั่งอย่างเดียว แต่ข้อดีคือสัญญาณอินเทอร์เน็ตของที่นี่มีครบครับ ก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้สบายๆ แล้วก็ เมื่อคืนก็อย่างที่เล่าให้ฟัง ไม่ได้นอนเลย หลังจากที่เขามีปัญหากัน แล้วก็พอกลางคืนเนี่ย ก็ทั้งเสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรมันก็เป็นเสียงธรรมชาติแหละ เสียงธรรมชาติก็ แต่พอดึกๆเนี่ยมันมีลมและผ้าใบที่เขากางไว้เนี่ย ไอ้ผ้าใบตัวเนี้ย เขากางไม่ได้ตึงเขากางกันฝนไว้ให้ลมมันก็ตีตึงตั้งตึงตั้งตลอดทั้งคืนแทบจะไม่ได้นอนเลยก็เลย พอตี 5ปุ๊บเห็นแสงก็ลุกขึ้นมาถ่ายรูปแล้วก็ เก็บของกลับเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวอีก6ชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านนะ ก็เดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวไปแวะกินข้าว แล้วก็ เดินทางกันต่อสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ บอกเล่าเรื่องราวการเดินทางของเข้ากล้องให้เพื่อนๆได้รับชมกันประมาณเท่านี้แล้วกันนะส่วนทริปหน้าเข้ากล้องจะไปไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เข้ากล้องเลยครับตอนนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย